หยุดการเผาตั้งแต่ 15 กุมภาถึง 30 เมษาพร้อมกัน นะครับ ถ้าไม่มีเผาก็ไม่มีไฟ มันอยู่ที่พวกเราจะทำร่วมกันได้อย่างไร ซึ่งเราได้ลงนามทำ MOU กับ 3 จังหวัดบวกเราเป็น 1 เป็น 4 นะครับ คือกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 เชียงราย แพร่ น่าน พะเยา สร้างความร่วมมือ ในลักษณะของพื้นที่รอยตะเข็บที่เรามีร่วมกัน มีการร่วมมือกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของทางราชการพื้นที่อนุรักษ์ อุทยานนะครับ แล้วก็พื้นที่ป่าไม้ร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นะครับ จัดตั้งด่านสร้างความเข้าใจร่วมกันกับประชาชน ขอให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ให้อำเภอ ท้องที่ท้องถิ่น รวมทั้งเจ้าหน้าที่ภาคส่วนของทางกรมน.ลงไปสร้างความเข้าใจร่วมกันแล้ว แล้วก็เน้นจุดว่าบริเวณที่เผาซ้ำซากเนี่ย ไม่อยากให้เกิด นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ อากาศมันนิ่ง มันลมถ่ายเทเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นมันกดอยู่ ถ้าในภาวะนี้อย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภากับมีนาอีก ถ้ามีการเผาในพื้นที่หรือว่าข้างนอกพื้นที่เนี่ยหมอกควันมันก็ยังคงต้องอยู่ในพื้นที่เราเนี่ย เพราะฉะนั้น ขอร้องนะฮะอย่าให้เกิดในเรื่องของการเผา นะครับ ท่านไม่ใช่เดือดร้อนคนเดียวนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายทั้งหมดเดือดร้อนด้วย อย่าเผานะฮะ ท่านเผาเนี่ยมันเสียหายถึงส่วนรวมเลย พ่อแม่พี่น้องของพวกเราทั้งนั้นนะครับ คนเชียงรายด้วยกัน นะครับ ท่านนึกถึงว่าท่านจะจุดเผาอะไรเนี่ย ท่านนึกถึงคนอื่นก่อน นะครับ แล้วท่านจะได้ตระหนักว่าเนี่ยท่านจะเป็นส่วนที่สร้างสรรค์สังคมเชียงรายให้ฟ้าใส 15 กุมภาถึง 30 เมษายนหยุดเผานะครับ